เดี๋ยวให้คุณน้าฝากผลงานหน่อยครับสำหรับที่ผ่านมาเป็นไงบ้างและอนาคต
ครับผม ครับผมก็เอาเป็นว่าฝากผลงานนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่รอฟังผลงานเพลงเนี่ยอยากให้อดใจรอกันไปก่อน เพราะว่า
ครับ
อยู่ในช่วงที่กำลังคุยงานเพลงนะครับ ยังไม่มีซิงเกิลปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ทำงานอยู่ก็คือถ่ายละครครับช่วงนี้ถ่ายละครเรื่องเสือสมิงนะครับ
ครับ
ก็จะ on air ทางช่อง 7 เวลาหลังข่าวนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้และคิดว่าคงยังไม่เร็วๆนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าอดใจรอกันต่อไป แต่ว่าที่อยากจะฝากก็คงเป็นทวิตเตอร์ของผมนะครับ ถ้าเกิดใครที่น้องๆคนไหนที่เล่นทวิตเตอร์นะครับ
ครับผม
ก็มี Twitter อยู่ในรูปนะครับ ผมก็สะกดนะครับไป
อ่า
follow ได้ที่ @natthew นะครับ nat_thew ครับผมแล้วก็ใน Twitter เนี่ยจะเป็นคนเล่นเองด้วยไม่ได้มีใครมาเล่นให้
คือเป็นคนทวิตต่อเองทุกอย่าง
ทวิตเองครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยทวิตเกี่ยวกับรายละเอียดของข้อมูลในงานวันนี้ด้วยเผื่อว่าใครที่สนใจนะครับ
โอ้น่ารักมาก
ก็จะได้มาตามทวิตเตอร์ของผมแล้วก็รู้ข้อมูลกันไปได้เลย
นี่ น้องจุ้ยมีทวิตหรือเปล่าไม่มีรีบไปสมัครเลยนะ มีใช่ไหมครับแล้วอย่าลืมส่งรูปทวิตกลับมาให้พี่เขาด้วยนะครับ
ส่งหลักฐานมาว่าวันนี้ได้มาถ่ายรูปกันนะครับผม
พี่ครับ
อินสตาแกรมมีครับ
น้องใบบัวอีกแล้วครับ
<laughs> คุณแม่ฝากถามมาปะลูกหรือลูกถามเอง ก็ชื่อเดียวกันกับ Twitter ครับผม Instagram ก็
ครับผม
@natthew เหมือนกัน
ครับ
nat_thew ครับผม
เพราะฉะนั้นนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของคุณนัทนะครับติดตามได้ทั้ง Twitter และก็ในส่วน Instagram
ครับ
แล้วก็ส่วนละครเรื่องเสือสมิงรอนิดนึงอดใจรอหน่อย
ครับผม
ได้เจอหน้าหวานๆวันนี้ในจอทีวีแน่นอนวันนี้ขอบคุณคุณนัททิวแห่งงานมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยสุดหล่อของเรานะครับ